ท่านผู้ชมครับนี่คือช่วงซียาเราะห์มาเยี่ยมมาเยือนนะครับวันนี้เรามาตามหาท่านอาซิสเบ็ญหาวัณ ประธานที่ปรึกษาเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับท่านรวมทั้งทัศนะแนวคิดและการดำเนินงานของสภาแห่งนี้นะครับ สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลาม
ท่านประธานสภาสบายดีนะครับ
สบายดีครับสบายดีครับ
ดูหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส
ครับ
เข้ากับบรรยากาศของเดือนรอมฎอนพอดีเลยนะครับ
กำลังจะต้อนรับรอมฎอนอยู่ครับ
ครับตอนนี้ก็อยู่ในบรรยากาศของเดือนรอมฎอนแล้วนะครับ
ครับผม
ท่านครับอยากให้ท่านนั้นเล่าประวัติความเป็นมาของสภาแห่งนี้นะครับให้ท่านผู้ชมได้รับทราบในเบื้องต้น
ครับ ก็ก็พอดีนะครับว่าวันนี้ได้มีการประชุม กรรมการสภาที่ปรึกษาเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จังหวัดปัตตานี
ครับ
และก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นการประชุม ร่วมกับสภาที่ปรึกษาเสริมสร้างสันติสุข
ครับ
ของระดับจังหวัด
ครับ
แล้วก็ระดับอำเภอร่วมกับ สภาที่ปรึกษาของสอบต
ครับ
นะครับ ผมขออนุญาตย้อนเล่าความไปความเป็นมานิดหนึ่งนะครับว่า หลังจากที่มีคณะ ปฏิรูปการปกครองโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข
ครับ
นะครับแล้วก็ได้มีการ แต่งตั้ง นายกรัฐมนตรีซึ่งก็ได้แก่ พระท่าน พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์
ครับ
ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ไม่มี
ครับ
เพราะได้ถูกสั่งยุบไป
ครับ
นะครับท่านก็รื้อฟื้นขึ้นมาใหม่
ครับ
โดยคำสั่งของสำนักนายกรัฐมนตรี
ครับ
ก็ได้มีการจัดตั้งหน่วยงานสอบตหรือศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้และปตทสี่สิบสามคือพลเรือนตำรวจทหารที่สี่สิบสามซึ่งถูกยุบไปพร้อมกัน ท่านก็รื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยในคำสั่งเดียวกันเนี่ย ก็ ให้ผู้อำนวยการสอบตสามารถที่จะสรรหาบุคคล ทั้งผู้ทรงคุณวุฒิในสาขาต่างๆไม่ว่าจะเป็นผู้นำศาสนา นักการเมืองท้องถิ่นสื่อมวลชน นะครับนักวิชาการ ภาคเอกชนที่เป็นอาสาสมัคร นะรวมตลอดไปถึงนักการเมืองท้องถิ่นผู้นำท้องถิ่นเนี่ย จำนวนหนึ่ง นะครับโดยสรรหาแล้วก็นำเสนอไปยังพนักงานนายกรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบ แล้วก็มีคำสั่งแต่งตั้งขึ้นมาจำนวนสามสิบห้าท่าน
ครับ
นะครับ โดยกำหนดบทบาทหน้าที่ประการแรกที่สุดก็คือ เพื่อให้คำปรึกษาในในใน กับผู้ในการสบตหรือกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องไปถึงระดับนโยบายเนี่ย ในแนวทางที่จะเสริมสร้างสันติสุข ให้เกิดขึ้น นะครับอันนี้จับจับจับความไม่ดีนะครับแนวทางสร้างสันติสุข แต่ไม่ใช่แนวทางในการแก้ไขปัญหา นะครับเพราะตรงนั้นเนี่ยจะมี ผู้ที่รับผิดชอบโดยตรงไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นกรมนหรือจังหวัดดำเนินการอยู่ในส่วนหนึ่ง แต่เราจะให้คำปรึกษาหารือในกิจการเหล่านั้นได้ นะถ้าเห็นว่ามีความสำคัญเนี่ยหน่วยงานเหล่านั้นอาจจะรับไปปฏิบัติได้ แต่หลักของเราคือการเสริมสร้างสันติสุข โดยมีภารกิจอยู่สามอย่างด้วยกัน ประการแรกที่สุดก็มาดูว่า จะมีความขัดแย้งมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนในเรื่องของหลักการศาสนามากน้อยเพียงไหน ซึ่งเราก็จะมี คณะกรรมการสภาที่ปรึกษาที่เป็นทั้งประธานกรรมการอิสลามจังหวัดโต๊ะครู ผู้นำศาสนาหลายๆคนรวมทั้งนักวิชาการศาสนา ส่วนหนึ่ง ประการที่สองภารกิจประการที่สองก็คือ การดูแลการจัดสรรทรัพยากร ให้เกิดความยุติธรรม หมายถึงการประกอบอาชีพนะฮะอะไรต่างๆนะฮะของของสายสาขาวิชาชีพการเกษตรการประมงอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยว่ามีความถูกต้องชอบธรรมหรือไม่ประการใด นะครับเราก็ต้องศึกษาเรื่องนี้แล้วก็ให้ข้อมูลให้คำปรึกษาและก็แนะนำไป นะครับ ส่วนที่สามก็คือ การที่จะให้เราเนี่ยมีส่วนร่วมให้พี่น้องมีภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมให้มากที่สุดโดยการรับฟังความคิดเห็น นะครับจากทุกภาคส่วน ซึ่งในตรงนี้เนี่ยเราอาจจะลงไปสัมผัสด้วยตัวของเราเอง ด้วยรูปขององค์กรของสภา เช่นที่เราร่วมหารือกับ สภาระดับจังหวัดและอำเภอเป็นต้น นะครับนี่คือภารกิจหลัก สามประการ นะเราได้รับคำสั่งแต่งตั้งมาตั้งแต่ปี วันเดือนมีนาคมปีสองพันห้าร้อย สองห้าห้าศูนย์ มาจนทั้งถึงปัจจุบันเนี่ยก็เกือบเกือบจะสามปี
ครับผม
นะครับจริงๆแล้ววาระในการอยู่ในตำแหน่งนั้นเพียงสองปี
สองปีครับ
แต่เนื่องจากขณะนี้ ได้มีการเปลี่ยนแปลงการบริหารราชการแผ่นดิน โดยมีพณท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งมาจากการเลือกตั้ง แล้วก็กำลังเสนอพรบใหม่ขึ้นมา เขาเรียกว่าพรบบริหารราชการแผ่นดินในจังหวัดชายแดนภาคใต้พรบบริหารราชการในจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับขอไปครับ
ครับ
แล้วก็ขณะนี้เนี่ยพรบนี้กำลังอยู่ในระหว่างขั้นตอนของการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
ซึ่งคาดว่า ถ้าไม่มีเหตุการณ์ปัจจุบันทันด่วนอะไรเนี่ย
ครับ
น่าจะสามารถใช้ได้ไปในอีกระยะเวลาห้าหรือหกเดือน
ครับผม
เพราะนั้นโดยดำริของท่านผู้อำนวยการสบตท่านใหม่คือ ท่านพานุ จริงๆมาตั้งแต่สมัยผอสบตคนเก่า
ครับ
ท่านพระนาย
ครับ
ท่านก็ต่ออายุเราเรื่อยมา
ครับ
จนท่านมาถึงท่านผู้อำนวยการคนใหม่ท่านพานุท่านบอกว่า ถ้ามัวแต่ต่อทีละสองเดือนสามเดือนเนี่ยมันก็เสียเวลา
ครับ
เพราะท่านเลยออกคำสั่งว่าให้สภาที่ปรึกษาชุดนี้
ครับ
ทำหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
ครับ
นั่นก็คือเมื่อมีพรบ
ครับ
ใหม่มีวิธีการสรรหาใหม่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า อะไรกฤษฎีกาผ่านกฤษฎีกาอะไรเรียบร้อยสรรหาได้ครบถ้วน เมื่อนั้นสภาชุดนี้ก็จะหมดวาระลง
ครับผม
ครับนั่นคือที่มาของสภาที่ปรึกษาเสริมสร้างสันติสุข จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
ครับสามปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผลสัมฤทธิ์ของการทำงานนะครับแค่ไหนอย่างไร
จริงๆแล้วเนี่ยผลงานที่ปรากฏยังมีอยู่มาก
ครับ
ในการที่จะช่วย ลด ปัญหาความความไม่เข้าใจกันของคนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็หลายเรื่อง เรื่องที่เห็นค่อนข้างชัดเจนอยู่สองสามเรื่องก็คือว่า จากแนวคิดของหลายๆฝ่าย
ครับ
ในกรณีที่สถานพยาบาลเนี่ย ขาดแคลน บุคลากร
ครับ
นะครับมีการนำเสนอให้เพิ่มพยาบาลอะไรต่ออะไรเนี่ย เราก็ได้ผลักดันเรื่องนี้ร่วมกับทางสบตและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือทางสาธารณสุข
ครับ
จนกระทั่งรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขเห็นด้วย
ครับ
ก็เลยมีโครงการ เอ่อเรียนพยาบาลประมาณ สามพัน คน
ครับ
เป็นบุคลากรในท้องถิ่นเป็นส่วนใหญ่
ครับ
เพื่อเข้ามาบริการในพื้นที่
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็ขณะนี้ก็ ใกล้จะจบแล้วครับ
ครับ
ส่งพยาบาลต่างๆในพื้นที่ไปเรียนตามสถานพยาบาลต่างๆจบมาก็จะได้เข้ามาบรรจุทำงาน
ครับ
อันนี้ก็จะช่วยลดปัญหาการว่างงาน ในการบริการของภาครัฐก็จะมีคุณภาพที่ดีขึ้นรวดเร็วขึ้นนะครับนี่ส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองที่เรากำลังดำเนินการอยู่ดำเนินการไปแล้วและประสบผลสำเร็จก็คือ แนวคิดในเรื่องของการอำนวยความสะดวกเรื่องการทำหนังสือเดินทาง
ครับ
โดยเฉพาะพุ่งเป้าไปที่ผู้ที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์
ครับ
นะครับก็ได้นำเสนอไปทางกระทรวงต่างประเทศ แล้วก็ขณะนี้ก็ได้มีการตั้ง นะครับหน่วยทำหนังสือเดินทางที่สบต
ครับ
ขณะนี้ตัวเลขใกล้ถึง เจ็ดหมื่น คนนะครับที่มาบริการตั้งแต่ก่อตั้งมา
ครับ
เข้าใจว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยทางผู้อำนวยการสบต จะมอบ พาสปอร์ตหรือหนังสือเดินทางเล่มที่ เจ็ดหมื่น
ครับ
ให้กับคนที่มาใครได้ลำดับ เจ็ดหมื่น พรุ่งนี้
อืม
จะมีการมอบพาสปอร์ตให้โดยผู้อำนวยการสบต
ครับ
นะครับก็มีพี่น้องประชาชนเข้ามารับบริการวันหนึ่งก็ประมาณร้อยถึงสองร้อยคน
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้
ครับ
นะครับ อันที่สาม ก็คือเรื่องขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอน อยู่ที่รัฐบาล
ครับ
ก็คือปัญหาความเกี่ยวกับเรื่องของความยุติธรรม
ครับ
ซึ่งเป็นภารกิจหน้าที่ของเราเหมือนกัน
ครับ
ก็เราได้เสนอร่างพรบแก้ไข พระราชบัญญัติว่าด้วย กฎหมายครอบครัวและมรดกของอิสลามซึ่งเดิมเนี่ย ใช้มาตั้งเกือบแปดสิบปี
ครับ
ใช้อยู่เฉพาะในเขตสามจังหวัด
ครับ
และในกระบวนการนั้นก็ยังไม่ตรงและไม่ถูกต้องตามหลักการศาสนาที่แท้จริง
ครับ
ในกระบวนการของการพิจารณาคดี นะครับก็ได้มีการประชุมกันหลายครั้ง โดยร่วมกับทาง ศาลยุติธรรม
ครับ
แล้วก็กระทรวงยุติธรรม ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้นำศาสนาและก็ฝ่ายอีกหลายหลายฝ่ายทุก มีการประชุมร่วมกันก็หลายต่อหลายครั้ง
ครับ
นะครับก็ได้ผ่านขั้นตอนไปจนถึงขณะนี้ก็อยู่ที่สำนักนายก
ครับ
นะครับอยู่ที่สำนักนายก
ครับท่าน มีช่องทางอะไรให้พี่น้องประชาชนในระดับชาวบ้านเนี่ยนะครับได้ใช้ประโยชน์กับสภาแห่งนี้
จริงๆแล้วเนี่ยในระยะสองปีหรือเกือบเกือบสามปีมานี้ พี่น้องประชาชนเริ่มรู้แล้วว่าสภาที่ปรึกษาเนี่ย พอที่จะเป็นที่พึ่งได้ในระดับหนึ่ง
ครับ
อย่างน้อยที่สุดก็คือ การให้ความเห็น การประสานงาน
ครับ
นะฮะการอำนวยการยุติธรรมการติดตามเรื่องราว
ครับ
ของพี่น้องที่เขาได้รับความเดือดร้อน
ครับ
ในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการก่อความไม่สงบไม่ว่าเกี่ยวกับเรื่องของการประกอบอาชีพ
ครับ ครับ
เรื่องของแรงงาน
ครับ
ซึ่งหลายเรื่องที่เราทำอยู่
ครับ
นะครับตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลทั้งหมด
ครับ
ที่เราได้ดำเนินการและก็ช่วยเหลือสัมพันธ์กับพี่น้องเนี่ย ให้ได้รับอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆอยู่
ครับ
นะครับไม่นานก็จะพิมพ์เป็นเล่มจะแจกจ่าย
ครับผม และท่านมีข้อเสนอแนะอย่างไรบ้างที่จะมาแก้ปัญหาบ้านเมืองให้สงบในขณะนี้ครับ
วันนี้ถ้าเราฟังจากส่วนหนึ่งของคณะการสภาที่ปรึกษาเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ดี จากการประชุมเสวนาขององค์กรต่างๆก็ดี หรือแม้แต่กับชาวบ้านในพื้นที่ นะครับ ที่ได้เรียกร้องกับรัฐบาลก็คือขอให้ยกเลิกพรก
ครับ
ฉุกเฉิน ซึ่งพรกฉุกเฉินนี่ ถ้าใช้อย่างถูกต้อง
ครับ
มันก็เป็นประโยชน์ต่อการที่จะสร้างสันติสุข
ครับ
ลด ความรุนแรง ในปัญหาความไม่สงบลงได้
ครับ
แต่ถ้าใช้ไม่ถูกทางโดยเฉพาะในระดับปฏิบัติ นะครับจะยิ่งสร้างปัญหาเพิ่มขึ้น
ครับ
เช่นยกตัวอย่างเช่น เราต้องการหา ตัวผู้ก่อการ รายหรือสองรายในตำบลในหมู่บ้าน
ครับ
เราถึงกับต้องปิดล้อมหมู่บ้านไปกวาดวัยรุ่นมาทั้งหมดไปสอบถาม เสร็จแล้วก็ไปอบรม นะฮะ อยู่ตั้งห้าวันเจ็ดวันหรือบางคนถึงสี่สิบวันก็มี ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันสร้างกระแสความความไม่สบายใจให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองให้กับตัวคนที่ถูกเรียกไปสอบถาม ต่างๆเพราะฉะนั้นจึงได้มีการเรียกร้องในสิ่งเหล่านี้เราก็ได้นำเสนอไปนะครับ เรียกร้องขอให้ยกเลิกพรกเสีย นะครับแล้วก็ใช้กฎหมายอื่นที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายอาญา หรือกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจหรืออาจจะเป็นทหารอีกส่วนหนึ่งเข้ามาดูแลซะ ผมเชื่อว่าจะทำให้สถานการณ์คลี่คลายลงได้ในระดับหนึ่งครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับแต่ประเด็นสำคัญนะครับโปรดติดตามในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีครับ